เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ด คราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันเข้ามาพูดคุยและสนทนากันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ก็เนื่องจากวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้มีเวลานะครับผมเองก็ มีเวลานะครับถ้ามีเวลาว่างก็ไม่ได้ก็อยากจะเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับ และที่สำคัญก็อยากจะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมีดหมอที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ เอามา เขาเรียกว่าแบ่งปันนะครับนะ ให้แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับหากท่านติดตามรับชมแล้วนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ นะก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะ ก็ที่สำคัญนะครับก็คือ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่าเวลาผม อัปโหลดนะครับนะ คลิปใหม่ๆนะขึ้นไปใน YouTube ก็จะทำให้ ทุกวิดีโอนะครับจะเด้งไปหาท่านนะจะทำให้ท่านได้ ติดตามรับชมนะครับนะ ความหลากหลายของ มีดครูบาอาจารย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะ และมีดหลวงพ่อกันนะครับก็มีดหลวงพ่อกวย ที่สำคัญก็เป็นมีดหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปรางเหลืองนะพูดถึงหลวงพ่อเงินท่านก็เปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหรือว่าหลวงพ่อลุ่งของเรานี่แหละนะ อ่านั่นแหละครับก็เป็นผู้ที่อุปสมบทให้นะครับเป็นผู้ที่ บวชให้ว่ากันง่ายๆนะ นะก็เปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นพระคู่สวดนะให้ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งของเรานะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะไม่ใช้เวลานะครับให้เนิ่นนานนักจนมากเกินไปนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผ่านมานั้น ผมเองก็ได้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนะครับนะแต่ละคลิปก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะพยายามจะ ลดนะครับนะให้น้อยถอยลงว่ากันง่ายนะครับนะเอากระชับกระชับนะครับนะ หลักๆในการทำทำคลิปทำวิดีโอนะครับที่มาทำคลิปทำวิดีโอนั้นก็อย่าถือว่ามาสอนกันแต่หลักๆเลยต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางนะ ของครูบาอาจารย์นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปก็จะมาให้ท่านได้ชมนะ ก็โดยเพราะมีดหมอหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็ท่านก็จะรวบรวมนะครับมีดของท่านนี้เอาไว้นะครับนะ อ่าหลากหลายยุคด้วยกันนะครับนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นนะครับนะหรือจะเป็นมีดยุคกลางแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายประมาณนี้นะ อ่าผมเองก็ อ่าได้เก็บนะครับได้รวบรวมได้สะสมนะ อ่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาไว้ก็พอสมควรโดยเฉพาะมีดยุคต้นนะครับนะวันนี้ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้นะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ ตรงกลางตรงนี้นะครับนะเป็นยันนะประตูฝาโบสถ์นะ อาจะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับเป็นยันประจำตัวของ หลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะยันที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้เป็นยันอยู่ที่ประตูโบสถ์นะโบสถ์เก่าของหลวงพ่อเดิมถ้าเราไปสักการะนะครับ กราบไหว้ก็คือ หลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่า พระพุทธรูปใหญ่ในโบสถ์นะครับก็เดินเข้าไปปั๊บก็จะเจอยันตัวนี้ทันทีเลยนะอันนี้เป็นฝีมือของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ท่านได้ลงเอาไว้นะ ท่านได้เป็นผู้ที่สลักเองเขียนเองตอกเองว่ากันง่ายนะ เป็นฝีมือของ หลวงพ่อเรานะครับนะที่ท่านได้จารึกเอาไว้นะในประตูโบสถ์หลังนี้นะครับที่ท่านได้สร้างมาท่านได้สร้างเอาไว้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะเป็นมีดนะครับนะควานช้างนะที่วางไว้อยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะแล้วก็จะเป็นมีดนี่นะครับที่วางไว้นะก็มาวางเป็น background ให้ท่านได้รับชมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นในเรื่องของผ้ารอยเท้าที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ผมวางเอามีดวางทับไว้นะ ซึ่งผ้ารอยเท้านะครับนะที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้หลวงพ่อก็ท่านได้เมตตาสร้างขึ้นเอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ สี่ร้อยแปดสิบสาม สี่ร้อยแปดสิบสี่ ประมาณนี้นะครับก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพง นะ หลวงพ่อก็พูดง่ายว่าเป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะ อ่าตอนนั้นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าเป็นที่พึ่งได้ดีที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือในเรื่องของวัดนะครับโดยเฉพาะวัด หนองโพนะ หรือว่าวัดหลวงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะของเรานี่แหละนะ ใครๆก็อยากจะไปพบใครๆก็อยากจะไปเจอหลวงพ่อเดิมนะ ที่สำคัญไปแต่ละท่านนะครับก็อยากจะมีเกี่ยวกับพวกเครื่องรางนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกนะครับนะ เสื้อยันก็ดีจะเป็นผ้ายันก็ดีจะเป็นผ้าร้อยเท้าก็ดีจะเป็นตะกรุดก็ดีจะเป็นงาแกะก็ดีนะที่สำคัญก็คือในเรื่องของมีดเทพศาสตรานะครับหรือว่ามีด หมอของท่านนี่แหละนะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนาที่อยากจะมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะครับแต่ก็ ไม่ได้หมายความว่านะครับนะใครก็จะได้มาไว้ในครอบครองนะรวมทั้งคนที่มีเงินนะครับนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้สิ่งเหล่านี้มานะถ้าหากว่าเป็นผู้ที่ไม่มีบุญบารมีจริงๆนะครับก็จะ ได้สิ่งเหล่านี้มาได้ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับผมจะได้นำเอานะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะมีดขนาดพกพานะ ที่สำคัญเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบนะก็อยู่ที่สามนิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่หกนิ้วเท่านั้นเองนะ เป็นมีดที่ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับใครๆก็อยากจะมีไว้นะในครอบครองเอางี้ดีกว่านะ เอาล่ะนะครับก็พอพูดถึงมีดเล่มนี้ก็จะขออนุญาตนะครับก็จะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ หยิบให้ท่านได้รับชมนี่นะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วเป็นมีดขนาดเล็กจริงๆนะ อ่านะครับเนี่ยเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ก็คงจะไม่ต้องบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับมีดเล่มนี้มีอายุเป็นร้อยปีนะ ร้อยปีขึ้นไปว่ากันง่ายนะครับนะ เป็นด้ามไม้นะครับแหมรัดเป็นเชือกนี่นะแหมรัดเป็นเชือกนะครับนะทั้ง ฝักนะครับทั้งฝักเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้เห็นก็คือ ชัดๆนะครับนี่นะพยายามซูมให้ท่านเห็นชัดๆเลยนะครับนี่เป็นเชือกนะครับเป็นเชือกรัดฝักแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น นะครับตรง ระหว่าง ด้ามกับกันนะครับก็จะรัดรัดเป็นเชือกเอาไว้เช่นเดียวกันนะ พูดถึงมีดยุคต้นก็ อย่างที่เคยได้เรียนเอาไว้นะครับว่าเอาความสวยงามก็คงจะไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าเอาความใช้ต้องเรียกว่าจัดเต็มนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพเนี่ยเรียกว่า นะมีดยุคต้นนี่ก็เป็นที่มานะครับนะคนใช้แล้วเกิดผลนะครับเกิดปาฏิหาริย์มาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับจึงทำให้เกิดมีดยุคกลางเกิดขึ้นมาว่ากันง่ายนะ ได้พัฒนารูปแบบต่างๆนะครับนะ ขึ้นมาให้มี นอกจากจะมีความเข้มขลังอยู่แล้วนะครับนะที่สำคัญก็คือเพิ่มความงดงามนะ ในส่วนของฝักก็ดีในส่วนของแม้ก็ดีนะ อาจจะเป็นเงินมั่งจะเป็นทองมั่งที่เขาเรียกกันว่ามีดสองกษัตริย์มีดสามกษัตริย์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคยุคกลางนะแล้วก็มีดยุคปลายนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดขึ้นจากนะครับนะ ผลลัพธ์มาจาก มีดยุคต้นนะมีดยุคต้นนะครับนะก็เนื่องจากว่าคน นำมีดยุคต้นไปใช้แล้วปรากฏนะครับไปเจอเขาเรียกว่ามีปรากฏการณ์ต่างๆนะพบ มาเยอะแยะมากมายนะในเรื่องของ เกี่ยวกับ พุทธคุณและอานุภาพนะครับนะ บางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมอยากจะมีไว้ชักเล่มครับอาจารย์ Nakarin แต่มีแล้วก็ไม่รู้จะไปใช้ทางด้านไหนประมาณนี้นะ จริงๆวิธีการใช้ก็ใช้ง่ายๆนะครับนะเพียงแต่มีแล้วก็สามารถที่จะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนนี่ก็ได้นะ วิธีที่หนึ่งก็ใช้เพื่อที่จะป้องกันนี่แหละนะครับนะวิธีที่สองก็จะใช้เขาเรียกว่าเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะ เผื่อเราไปเจอไปเจอนะครับคนที่เขามีปัญหานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะ หรือเอาให้เห็นง่ายๆว่าลองบางทีเราไปเจอคนพวกโดนผีเข้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ เราก็สามารถที่จะ เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะยกขึ้นนะเหนือหัวแล้วก็กล่าวคำอาราธนานะครับนะ อ่าและก็ทำน้ำมนต์นะ บทนี้บทเดียวนะครับก็ผีหนีกระเจิงนะว่ากันง่ายนะครับใช้บทสักกัสสะวัชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธัง ยามานัสสะนายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธัง นารายสัจจกราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภคภคาวิจุนังวิจุนังโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอโมหิโอกาเสติทาหินะครับบทนี้เลยนะ อ่าหรือจะเป็นบทสั้นนะครับก็เรียกว่าพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษา ศัตรูมาบีทาวินาศสันตินี่ก็กระเจิงเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าก็ใช้บทนี้ก็น่าจะเพียงพอนะอ่าบทนี้บทเดียวนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นบทที่ได้รวบรวมนะครับนะ พระคาถานะครับเรียกว่าอาวุธเทพทั้งห้าอยู่ในบทนี้ทั้งหมดเลยนะ อ่าก็เป็นอันว่านะครับพอจะทราบกันดีนะเอาล่ะครับก็เดี๋ยว ชมในส่วนของภายนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในนี่นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ จิ๋วจริงๆนะครับนะเป็นมีดจิ๋วนะเป็นมีดขนาดพกพานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นการตอกลายนะครับเป็นการตอกลายเขาเรียกว่า ตอกลายน่องสิงนะครับนะตอกลายน่องสิงนะ อ่าเดี๋ยวจะนะครับขออนุญาตนะก็นะ นี่นะครับเป็นการตอกลายเป็นน่องสิงนะ อ่าน่องสิงในยุคโบราณนะครับนะอ่าไม่ใช่ศิลปะของช่างฉิมนะครับเล่มนี้นะเป็นช่างที่อยู่ในยุคโบราณนะ อ่านี่ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับ นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวนะครับผมจะขออนุญาตก็จะ อ่าก็คือ ให้ท่านได้ชมนะครับจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับนี่นะ อ่านี่นะครับนะเป็น ขออนุญาตให้ท่านได้ชมในส่วนของเดี๋ยว ซูมรายละเอียดให้ท่านได้ชมดีกว่านะ อ่านี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ อ่านี่นะครับก็ อ่ารวมนะครับนะ ทางฝักนะครับทางใบเอนะครับ กล้องจะ ผ้าไปนิดหนึ่งนะครับนะจะผ้าไปนิดหนึ่งนะ นี่นะก็นี่ครับพยายามจะให้ท่านได้เห็นความ ชัดๆนะครับคมคมชัดลึกเนี่ยแหละนะ อ่านี่นะครับนะเมื่อกี้นะครับก็ ดูในส่วนของภายนอกนะครับดูในส่วนของภายนอกทีนี้เราก็มาชมในส่วนของภายในนะ อ่าภายในของฝักนะครับก็จะเต็มไปด้วยนี่นะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วย นี่นะครับนะ ความเก่านะ อ่าข้างในจะมีรอยผุนะครับพอสมควรเยอะนะฝักเล่มนี้นะ อ่าเราดูแล้วก็นะครับนะข้างนอกก็ว่าเก่านะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ อ่านี่นะครับนะเรียกว่าให้ท่านดูจะๆอย่างนี้เลยนะ เอาล่ะนะครับขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ อ่าฝักเอาไว้ก่อนนะครับในส่วนในฝักเอาไว้ก่อนนะที่นี่ก็มาชมในส่วนของ อ่า ของใบนะครับในส่วนของใบนะ อ่านี่นะครับก็เรียกว่านะ อ่าเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับเฉพาะใบนี่อยู่ที่ สามนิ้วนะครับอยู่ที่สามนิ้วเองนะ อ่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับเป็นมีดขนาดพกพานี่นะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดที่หาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่าเป็นศิลปะของ อ่าฝีมือชาวบ้านนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะ อ่าบางท่านพอเอ่ยถึงฝีมือชาวบ้านนะครับก็ เกิดการลังเลเอะอะสงสัยประมาณนี้นะ อ่านะครับไม่ต้องไปสงสัยอะไรนะครับนะคำว่าฝีมือมีดยุคต้นหรือว่าช่างยุคต้นนี่หรือว่าช่างชาวบ้านนี่ก็ ล้วนแต่ว่านะครับเป็นครูบาอาจารย์ของช่างยุคกลางนะ อ่าเป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะครับของช่างยุคกลางพูดง่ายๆก็รุ่นปู่ก็ถ่ายทอดมาให้รุ่นพ่อนะรุ่นพ่อก็ถ่ายทอดมาให้ช่างยุคกลางนี่แหละที่เราได้ทราบกันนะ ช่างยุคกลางมีใครบ้างล่ะนะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะไปช่างสอนช่างแมนช่างไข่แล้วก็ช่างทินช่างถมนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ อ่าเราก็ทราบกันถึงในยุคปัจจุบันนะส่วนช่างในยุคต้นๆนี่ก็ หลวงพ่อไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้นะครับนะไม่ได้ทำทำเนียบเอาไว้เลยนะก็เลยไม่ได้รู้จักกันว่ากันง่ายนะครับนะ อ่ามาทำ อ่าเขาเรียกว่าระบุชื่อนะครับตั้งแต่ช่าง ยุคกลางมานะครับจนถึงช่างยุคปลายว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะคมมีดก็หนามากนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะถ้าไปติดความสวย นะ อาจจะ สูญเสียโอกาสนะครับถ้าไปติดความสวยอาจจะสูญเสียโอกาสนะครับนะถ้าเอาความสวยก็ต้องไปเป็นมีดยุคกลางแล้วจะเป็นมีดยุคปลายนะ อ่านี่นะครับนะเป็นศิลปะของ ช่างยุคต้นนะครับของช่างยุคต้นนะหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านกันนี่แหละนะครับ นะก็จะได้เห็นนะครับความ มหัศจรรย์ของมีดยุคต้นๆนะ อ่าเรียกว่านะครับนะเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวนะสามารถที่จะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะ อ่าพูดง่ายๆเป็นมีดยุคพกพานะจะเหมาะกับนักธุรกิจหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะ อ่านักจากว่านะครับนะก็คือคนสมัยก่อนนะครับนะอย่างที่ผมบอกคน ที่อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองปากน้ำโพในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นคนจีนซะส่วนใหญ่นะ หลักๆนะครับคนจีนนี่ก็อพยพเข้ามาก็อยากจะเข้ามาพึ่งพานะ อ่าเขาเรียกว่าเข้ามาทำมาค้าขายอยู่ในแผ่นดินไทยนะ ที่เราเคยได้ยินคำว่าบางตระกูลนะครับนะ บางท่านเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆก็บางคนก็มีมาแค่ เสื่อผืนหมอนใบอย่างที่คำโบราณเขาบอกนะครับนะ แต่บางตระกูลนะครับบางครอบครัวเนี่ยมาก็ไม่ได้มีหมอนมาไม่ได้มีเสื่อมามาแต่ ตัวล่อนจ้อนเลยนะมีเสื้อผ้าติดตัวมาชุดเดียวประมาณนี้นะ อ่านั่นแหละครับในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาเจอเจอหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะ อ่าก็ได้เครื่องรางนะครับนะก็ได้เข้ามา เขาเรียกว่าทำมาค้าขายนะ จึงทำให้พวกเขานะครับและก็ตระกูลของเขาเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองมาถึงลูกถึงหลานถึงเหลนในยุคปัจจุบันนี้แหละนะ อ่าอันนี้ก็เรียนให้ท่านได้ ชมนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่อยู่ที่เราจะนำไปใช้ทางด้านไหนนะครับนะเรียกว่ามีครอบจักรวาลด้วยกันนะมีตั้งแต่เมตตามหานิยมปยานูนมหาอุดนั่นแหละนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะแต่ทุกครั้งเลยนะครับเวลาเราจะนำไปใช้นะครับหรือแม้กระทั่งเราเข้าห้องพระสวดมนต์ไหว้พระนะครับเราก็ควรจะต้อง เชิดชูบูชาบารมีหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ด้วยคำอาราธนาอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในบทสักกัสสะวัชิราวุธังนี่แหละนะ อ่าหรือไม่ก็นะครับนะบทสั้นๆกับพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษานะครับศัตรูมาบีทาวินาศสันตินะครับนี่ก็ถือว่าเป็นบทที่ อ่าไม่มีอะไรที่เหนือกว่านะครับนะอ่าและก็ที่สำคัญนั้นในขณะที่เราเดินทางไปไหนมาไหนนี่ก็ ไม่มีอะไรที่จะไปเขาเรียกว่า คิดจะทำลายเราได้ว่ากันง่ายนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ นี่เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะอ่าเป็นมีดที่ขนาดจิ๋วเป็นมีดที่ขนาดพกพานะครับนะอ่าถ้าเอาความสวยนะครับเรียนท่านตรงๆคือไม่ได้ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าจัดเต็มนะ อ่าถ้าใครอยากจะได้มีดสวยๆนะครับก็ต้องไปเป็นมีดยุคกลางเป็นมีดด้ามงานะ อ่านะครับนะ มีดยุคยุคต้นนะครับสวยๆจริงๆถ้าเอารูปสวยๆก็ก็มีนะครับแต่เป็นช่วงปลายๆที่ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างมีดยุคต้นกับมีดยุคกลางนะประมาณนั้นนะครับนะก็จะมี เริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับเรื่อยๆนะครับส่วนด้ามนะครับส่วนด้ามที่ท่านเห็นอยู่นะ ก็จะเป็นด้ามแบบนะครับเป็นด้ามธรรมดานะ เป็นไม้นะครับนะก็รู้ว่าเก่าจนเรียกว่าไม่รู้จะเก่ายังไงนะ อ่านี่นะครับที่ที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่นะ อ่าก็ดูตรง คราบไคลนะครับนะรอย สัมผัสต่างๆว่ากันง่ายนะอันนี้ก็เอามาให้ท่านรับชมนะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา ยี่สิบเอ็ดกับสิบห้าวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมนะครับนะหรือท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะในแต่ละคลิปในวิดีโอก็ เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะก็ที่สำคัญนั้นก็คืออย่าลืมนะครับก็ให้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับนะหากเวลาผมอัปโหลดนะวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปนี่ก็จะทำให้ท่านนั้น คือให้ทำให้วิดีโอเด้งไปหาท่านนะครับและทำให้ท่านได้รับชมเขาเรียกว่าความหลากหลาย ของมีดครูบาอาจารย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นนะมีดยุคต้นก็ดีมีดหลวง ยุคกลางก็ดีนะแต่จะเป็นมีดยุคปลายของท่านก็ดีนะครับนะ เมื่อชมแล้วก็จะให้ท่านได้รับรู้ว่ามีดแต่ละยุคแต่ละ สมัยของหลวงพ่อนั้นก็คือเป็นลูก ลักษณะอย่างไหนแบบไหนนะก็คือเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็พอเห็นปั๊บก็จะรู้ปุ๊บเลยนะ ลักษณะแบบนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับนะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะถ้า รูปลักษณ์จะไม่สวยเท่าไหร่การตอกลงอักขระอะไรต่างๆพวกนี้นะ มันก็จะไม่ได้สวยเหมือนกับมีดยุคยุคกลางและมีดยุคปลายนะครับนะ เอาละนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ สำหรับท่านใหม่ๆเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะ เอาไว้เพียงคนเดียวนะก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ